กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว สวัสดีสบายดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน มื้อนี้หั้งก็ลุกได้พี่น้อง หั้งก็ตื่น มื้อคืนนี้มาฮอดตีสะเอ่อตีสองตีสามนี่แหละเนาะ มาแล้วก็อาบน้ำนอนเลย <laughs> บ่ได้ลุกไปเฮ็ดงานเลยพี่น้องเช้านี้ เสียงก็ยังอันนั้นอยู่ ตื่นมาแล้วไปหาซื้อตำมากินเนาะ ให้มันส่วงแบบมื้อคืนนี้เนี่ย กลับมาฮอดห้องนะ แข้งขานี่บวมเบิดแบบคือมันสิแตกนั่นแหละ แบบว่าสายนั่งรถเหิงเทื่อใดนี่นะ เป็นทุกเทื่อเลยพี่น้องขาบวม บวมแบบบวมเต่งแบบคือสิแตก แบบน่าสิเป็นแบบเรานั่งรถเหิงมั้งพี่น้องแบบเราหย่อนขาหย่อนแข้งตลอดเลยนะ เป็นเวลานานน่ะเนาะ นั่งรถตั้งแต่กรุงเทพไปฮอดหนองคายหั้นประมาณ เกือบเกือบฮอดสิบสองชั่วโมง นั่งกลับมาอีกเกือบสิบสองชั่วโมงคือเก่า ออกรถมาห้าโมงแลง มาฮอดพี้นั่นตีสามเนาะ อีกสองชั่วโมงจั่งสิฮอดสิบสองชั่วโมง เมื่อยเพลียแรง ลุกไปหาซื้อตำมากินพี่น้องบ่ไหว ให้มันส่วง เพลียแบบ ยังเพลียอยู่ตอนนี้ก็หากลุกมาหาข้าวกินก่อนค่อยไปนอนต่อ มื้ออื่นค่อยลุกไปเฮ็ดงานเนาะ ซื้อตำเส้นมากิน คิดอยากตำเส้นลุกมาแบบเมื่อยๆเพลียๆนะ มื้ออื่นค่อยลุยงานต่อ <laughs> มื้อนี้บ่ไหวเนาะ ให้ลงเฮ็ดงานบ่ไหว หลายอีกแล้วคือเก่า ซื้อน้ำเย็นพร้อมพี่น้อง มากินชื่นใจ ระหว่างทางมาเมื่อคืนนี้ก็รถหลายพี่น้อง เขากลับบ้านกันหลายเนาะ อุบัติเหตุตามท้องถนนก็หลาย มาเมื่อคืนนี้ก็พ้ออุบัติเหตุสองบ่อน บ่อนแรกหั้นไฟไหม้เนาะ ไฟไหม้รถพ่วงนี่แหละ ไหม้ล้อแบบขับลงเนินแล้วเบรกอันนี้แล้วไฟลุกขึ้นบ่อนล้อมันหั้น ตื่นมาเมื่อยๆเพลียๆนี่กินตำนี่พี่น้อง ส่วง มาเด้อกินตำนำกัน มาพ้ออุบัติเหตุเทื่อสองนั่น อันนั้นรถก็คือรถขนข้าวสารแหละพี่น้อง พลิกคว่ำข้างทาง บัตรก็ไปเฮ็ดเทื่อนี้แหละ เพิ่นให้ได้สี่ปีพี่น้อง ที่ผ่านมาสาวสายไปเฮ็ดรอบแรกหั้นอยู่ได้สองปี ไปรอบนี้ได้สี่ปีเนาะ รายงานตัวทุกทุกสามเดือน ไผที่ว่ากับข้าวอยู่ไทยแพงอะ ขอเถียงเด้อพี่น้อง กับข้าวอย่างละห้าบาทสิบบาทก็มีเนาะ ข้าวเหนียวก็ห่อละห้าบาทสิบบาทเนาะ คือกินบ่หลายคือสาวสายนี่ ข้าวเหนียวสิบบาทนี่ก็กินบ่อยากเบิดแล้วเนาะ กับข้าวก็สมมุติว่าแบบพวกปิ้งย่างซี้ก็สิบบาท ไม้ละสิบบาท คือแบบเป็นต้มเป็นแกงก็ถุงละยี่สิบสามสิบ บ่ได้แพงเด้อเนาะ พอซื้อ บางคนอาจสิว่ากับข้าวเพิ่นแพงเนาะ กับข้าวมันก็แพงเป็นบางอย่างเนาะพี่น้อง คือตำเส้นที่สาวสายกินอยู่นี่ก็ห้าสิบบาท ถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อเครื่องมานี่ มาตำกินเองนี่เนาะ พริกนี่ อันเริ่มแรกเลยพริก พริกก็สิบบาท กระเทียมสิบบาท เครื่องอีกผัก น้ำปลาแดก ปลาร้าเนาะ เครื่องปอกเครื่องปรุง มะเขือทอกเขือเทศ พวกผัก พวกเส้น พวกหยังนี่ มีแล้วเป็นร้อย ร้อยกว่าบาทนะซื้อมาตำกินเอง อันนี้ไปซื้อเพิ่นกินแบบแล้วโลดนะ ห้าสิบบาท คนน่ะหลายหลายพี่น้องไปเฮ็ดบัตร เอ็ม โอ ยู แดดก็แดด ร้อนก็ร้อน อ้าว บ่อนแบบ ขึ้นไปนั่งแบบท่าน่ะก็ร้อนแบบ บ่ สาวสายบ่ได้นอนน่ะนะ มันไปนำรถนอนบ่หลับ ไปยืนท่าคิวเนาะ คือสิวูบแหละพี่น้องบ่ได้นอนน่ะ แบบคือสิเป็นลมวูบไปเลยนี่ สมพอเขาจั่งตายญ้อนบ่ได้นอนเนาะพี่น้อง อันตรายเด้อเนาะ บ่ได้นอนบ่ได้พักผ่อน ไคแต่รถตู้เพิ่นขับดีเนาะ บริการดี นั่งแบบนั่งรถบ่เมาน่ะ เป็นแบบรถตู้บางคันนี่เมาพี่น้อง ระหว่างทางเพิ่นก็พาแวะปั๊มเนาะ พาแวะกินข้าว พาแวะเข้าห้องนอกห้องน้ำ เฮ็ดทำธุรอกธุระส่วนตัวแล้ว แล้วเพิ่นก็พาเดินทางต่อ มื้อนี้ก็วันที่สิบพี่น้อง อีก อีกสองมื้อบ่ สงกรานต์เพิ่นเริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองบ่ อีกสองมื้อก็สงกรานต์ ไผสิได้กลับบ้านก็เล่นน้ำเผื่อแหน่เด้อเนาะพี่น้อง เล่นสงกรานต์เผื่อแหน่เด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีสบายดีทุกคนเด้อเนาะ ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้สาวสายเด้อเนาะ บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อ